เละจริงครับเทนเดอร์พี่น้องนี่ดินดำด้วยนี่
อ้าวเป็นไงนี่
นี่เละเป็นขี้เลยนี่นี่ดู
ลุงสมานเขาหมักเองนะเนี่ย
นี่ ทดสอบ ไม่ได้ขายเก่งนัก
อืม
สินค้ามันโชว์ผลงานมันเอง นี่เราหมักเราทดลองเละเป็นขี้เลยไหลเละเละเละเลยขุบนี่ไหลเหมือนปาบนานี่เละดำด้วยดินดำ
ใช่ใช่
ไหลเป็นน้ำเลย
เป็นไงพอใจไหมลุงสมาน
โอ้พอสิ ไม่พอจะขายได้เยอะเลย
<laughs> อันนู้นของพี่เกษมนู่น
เละเป็นขี้จริงดินดำปรีเลย
ดินเปลี่ยนสีเลยลุงสมานบอก
ดินจริงดินดำจริง ถ้าไม่ได้อะไรเลยเย็นก็บ้าเที่ยวเนี้ย
ลากเดินดีนะ
ไม่รู้ดีไม่ได้
นี่จะถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่เละเป็นขี้เลยลุงสมานบอก
ดินดำปีเลยจริงเนี่ย คุบ
เนี่ยลิ้นเละเนี่ย
เป็นโคลนเลยยิ่งโทษทีนะเทตีนเกียร์เลยเนี่ยไหลเละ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 เลยเนี่ยนี่นี่ดำปีเลยเนี่ยนี่ เป็นน้ำขี้โคลนเลยเนี่ย สุดยอด
นี่ครับเลนนาพี่เกษม ใช้เทนเดอร์หมัก น่าจะยังไม่ถึง10 วันแล้วเนี่ย แต่เขาหว่านมาลืนน่า10 วันพอดีเนี่ย เละเป็นขี้เลยเมื่อกี้ลุงหมานบอกเละเป็นขี้เลย ฟางเฟิง เละ เละเป็นปุ๋ยไปหมดแล้ว คราวต่อไปนี่ หว่านปุ๋ยครั้งแรกไม่อยากหว่านแล้วเนี่ย ประหยัด ปุ๋ยไปอีก นู่น แรกเป็น2 อันทำเป็นอันเดียว คราวที่แล้วปั่นก็ไม่ปั่น หว่านคุบหว่านเลย คราวนี้หมักเลนแบบเลนเละเป็นขี้เลย เหมือนน้องลูกหมานะลูกหมาก็เละเป็นอย่างเงี้ย เทนเดอร์ของเราครับเนี่ยผลงาน